สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมมาเจอกันอีกครั้งนะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านี้ผมเพิ่งไปอัปเดต patch ใหม่ของ PES 2020 นะครับหรือว่า PES นะครับเกม หรือว่าเกม Winning นั่นแหละนะณตอนนี้นะผมก็มาตอนนี้ผมได้โบนัสมาเพียบเลยได้อะไรนะ ได้เงินมา10,000นะครับผมแล้วก็ได้โบนัสนักเตะมาด้วยนะนั่นเนี้ยเข้าไปดูเลย special เนี่ยได้มาเพียบเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยได้3ได้ iconic ของอาร์เซนอลนะครับ3ตัวได้ลุ้น3ตัวนะบอลดำอีก1ตัวนะโอ้โหแม่เจ้ามันลุ้นกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะ โอเคปึ๊บเข้ามาเลยขออาร์เซนอลก่อนนะว่าเป็นยังไงมาลุ้นกัน มาลุ้นกันมาลุ้นกันเลย ได้นักเตะในเกาะอังกฤษนะ ไอ้เชี่ย <laughs> ได้บอลขาวโอ้ ไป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 ไกลไปไม่เอาบอลขาวไม่เอา ใครก็ไม่รู้นะ โอ้ ลุ้นอีกเดี๋ยวไปค่อยไปลุ้นบอลดำนะ จะได้ตัว iconic ในตำนานนะมีเปล่าวะ บอลดำอยากได้บอลดำ ฝรั่งเศสเปอร์ตีเปล่า สีทองบอลทองเว้ย ไข่ว่าเบอร์9 speed เร็วเปล่าไม่รู้นะ ไข่วะ อันนี้ไข่ เบนเยดเดอร์ <laughs> เบนเยดเดอร์ กองหน้านะเบนเยดเดอร์นะครับอ่ะบอลดำไม่มีสักตัวเลยหรือไง ฟึบ ไหนบอลดำ อยากได้กองหน้า ใครวะ อันนี้ตัวไหนวะ กองหน้าหรือเปล่าหรือว่าไง เคสซี่เหรอตัวกลางกองกลางเว้ยมิลานจากมิลานบอลทองอ่ะมาลุ้นบอลดำดีกว่านะฟึบ อ่ะ บอลดำบอลดำได้ใครวะขอได้กองหน้าอยากได้กองหน้าตอนนี้กองหน้าเร็วๆนะได้จากสเปนได้จากบาเซโลนา นักเตะจากบาเซโลนาใครวะ ใครวะ ใครวะ มึงเป็นใคร บุสเกต ตัวกลางกลางรับนี่ไหวบ้า กูนึกว่ากองหน้า ผมมี100 เหรียญ100 เหรียญดาวอยู่อ่ะเอามาลุ้นบอลดำกับตัวนี้ดีกว่า อ่ะ ได้บูสเกตมาได้บูสเกต บอลดำสิวะ โอ้บอลขาวอีกแล้วโอ้กระโปกกระโหลกกะลาว่ะ ไม่เอาอ่ะ โอ้บอลขาว โอ้ my god <laughs> ได้บุสเกตมา ได้บุสเกตเนี่ยนะ เดี๋ยวขอไปเก็บเหรียญก่อนขอเก็บเหรียญแป๊บหนึ่งนะ เอ้ย อันนี้ได้500เองไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปอัพเวลกันต่อ ฟึบ ไอตัว ได้ตัวนี้ 89 อันนี้ 96 ใช่ไหมไอ ฟาบิโยนะครับผม วีเดา ตัวนี้มันเร็วหรือเปล่าวะ ไอ บุสเกตเนี่ยไหนดูความเร็วมันดิ โอ้ speed ต่ำมากเลย โอ้ กูอยากได้กองหน้า ไอ้บ้าเอ้ย นะ โอเคครับ ลาท่านผู้ชมไปนะครับ ให้ผิดหวัง จะได้เอากองหน้าซะหน่อยไม่มีเลยนะ ครับ ลาท่านผู้ชมไปนะครับ